ได้เวลาออกเดินทาง ร่วมผจญภัยครั้งใหม่ ไปกับสุดยอดภาพยนตร์ไซไฟ thriller พล็อตอัจฉริยะ ผลงานยอดเยี่ยมเรื่องล่าสุดจากผู้กำกับ Divergent ที่จะขอพาทุกคนย้ายดาวไปกับ VOYAGERS คนอนาคตโลก
We are go for launch.
ในอนาคตอันไกล เมื่อทรัพยากรกำลังจะสูญสลาย โลกไร้ทางรอด และมนุษย์ไม่มีทางเลือก กลับมีโครงการลับโผล่ขึ้นมา เพื่อพามนุษย์อัจฉริยะ 30 คน เดินทางข้ามจักรวาลไปยังโลกใบใหม่ ที่ที่จะเป็นความหวังและทางรอดสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ โดยระหว่างการเดินทางประชากรบนยานจะถูกควบคุมด้วย The Blue น้ำสีฟ้าปริศนา ที่มีหน้าที่ทำให้ทุกคนอยู่ภายใต้ความสงบและกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเลวร้ายกำลังจะเข้ามาแทนที่ เมื่อวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง พบความลับบางอย่างใน The Blue ทำให้พวกเขาตัดสินใจไม่ยอมถูกควบคุมอีกต่อไป ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ยานถูกจู่โจมจากสิ่งผิดปกติภายนอก ท่ามกลางความระทึกขวัญกลับมีคนบางกลุ่ม ปลดปล่อยความโหดร้าย เลือกใช้สัญชาตญาณดิบเถื่อน สร้างความวุ่นวาย และเกิดความแตกแยก จนไม่อาจล่วงรู้เลยว่า อันตรายจากนอกยานหรือการขาดสติของพวกเขาเองที่เป็นภัยร้ายอย่างแท้จริง
Maybe this is our true nature.
นอกจากเรื่องราวจะน่าสนใจเข้ากับยุคสมัยแล้ว ภาพยนตร์ยังเอาใจวัยรุ่น ด้วยการคว้า 3 นักแสดง teen icon ที่แต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นไทชริแดนนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ กับบทบาทกระชากใจสาวจาก X-Men และ Ready Player One Lily Rose Depp ลูกสาวคนสวยของนักแสดงเจ้าบทบาทจอห์นนี่เดปจาก The King และเฟียนไวท์เฮดหนุ่มเท่ลึกลับจากดันเคิร์กประกบสุดยอดนักแสดงอย่างโครินฟาเรล ที่เคยสร้างผลงานเรื่องยิ่งใหญ่มาแล้วกับ Fantastic Beasts and Where to Find Them และ Total Recall นับถอยหลัง การเดินทางสู่อนาคตหนึ่งทางรอดที่ไม่มีโอกาสเลือก กับผลงานไซไฟลุ้นระทึกที่ทำให้ทุกการเดินทางของคุณไม่มีวันเหมือนเดิม
That's a profound thought.
VOYAGERS คนอนาคตโลก 2 ธันวาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์